สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็ผมพามาดูเครื่องฟัดข้าวโบราณครับผมนะ อายุอานามประมาณ100 ปีได้แล้วครับผมตอนนี้นะ เป็นเครื่องฟัดข้าวครับผมนะ ตัวนี้ไม่มีระบบไฟนะครับผมตัวนี้นะ ใช้แบบหมุนเอานะตัวนี้นะครับผมนะใช้มือหมุนฟัดข้าวเอานะครับเป็นเครื่องโบราณมากเลยตัวนี้นะครับผมนะ นะครับผมนะ ดูนะครับผมนะเครื่องฟัดข้าวโบราณนะ ครับ นะผมเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่ครับผมนะ เป็นเครื่องฟัดข้าวที่หาดูยากแล้วนะครับตัวนี้นะ ครับนะ เนี่ยผมนะเครื่องฟัดข้าว เครื่องฟัดข้าวครับผมนะ เนี่ย หน้าที่ของมันก็คือแยกนะครับผมเปลือกข้าวที่ดีกับเปลือกข้าวที่ไม่ดีครับผมออกจากกันนะตัวนี้ครับผมนะ นะครับ นะฟัดข้าวครับผม เนี่ยใช้ระบบมือหมุนเอานะครับตัวนี้นะ ทำจากโครงสร้างทำจากไม้ครับผมนะตัวนี้นะ ทำจากไม้นะครับผมนะ เนี่ยตัวหมุนนะมันนะ ตัวหมุนใบพัดนะเนี่ย เวลาหมุนทำงานนี้ครับผมนะ หมุนแล้วตี เครื่องฟัดข้าวครับผมนะ นะครับ โบราณมากๆเลยครับตัวนี้นะโอ้โห เก่าสุดๆเลยนะ โอ้ดู เนี่ยผมนะเครื่องฟัดข้าวครับผมนะ นะครับ ถ้าจริงๆจะมีที่หมุนอยู่ด้านนี้นะครับผมนะ เนี่ยจะมีที่หนุนเป็นด้ามจับนะครับผมนะ เนี่ยด้ามจับเนี่ย โอ้โห นี่ครับผมนะ ด้ามจับ นะ หาดูยากมากเลยตอนนี้ครับผมนะ นะครับเครื่องฟัดข้าวนะ อายุอานามประมาณ100 ปีครับผมนะคนรุ่นหลังๆเดี๋ยวนี้ครับจะไม่ค่อยเห็นแล้วนะตัวนี้นะ เครื่องฟัดข้าวนี้ไม่ได้ใช้ไฟครับใช้แบบระบบมือหมุนเอานะครับผมนะ ดูชัดๆนะครับผมนะ แล้วกลไกภายในครับกลไกภายใน ใช้แบบน็อตจับเอานะน็อตจับใบพัดเอานะครับตัวนี้นะ ข้างบนที่ใส่ข้าวลงไปครับผม ด้านบนนะครับผมนะตัวนี้นะแล้วก็มีที่จับนะตัวนี้ครับผมนะ ครับผม เนี่ยมันจะฟัดไป ข้าวที่ดีกับข้าวไม่ดีจะแยกออกจากกันนะครับผมนะ นะครับผมไปถามชาวบ้านมานะวันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้ข้อมูลนะครับผมนะ ผมเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่ครับผมนะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับผมตัวนี้นะ นี่ครับผมเครื่อง ฟัดข้าวครับผมเนี่ย ฟัดข้าว ของเก่าโบราณครับ หาดูยากมากแล้วนะครับตัวนี้นะ หน้าที่ของมันตอนนี้คือไว้สำหรับตั้งโชว์ครับผมนะไม่มีหน้าที่ที่จะมาฟัดข้าวแล้วตอนนี้นะ ตัวนี้น่าจะปลดเกษียณนานแล้วครับผมนะ คือว่าปลดเกษียณแล้วครับผมนะไม่มีหน้าที่ที่จะมาฟัดข้าวแล้ว คือหน้าที่คือว่าทำไว้สำหรับให้ลูกหลานดูว่าตั้งโชว์นะเป็นอนุสรณ์นะผมนะ เนี่ยเป็นอนุสรณ์ไปแล้วนะ ครับผมนะ ที่ผมถ่ายไว้เผื่อ คนรุ่นหลังเข้ามาจะได้ชมนะครับผมว่าเครื่องฟัดข้าวเป็นยังไงโอ้เครื่องโบราณเป็นยังไงครับตัวนี้หาดูยากมากแล้วนะครับตัวนี้นะ ที่ผม ทั้งหมู่บ้านนี่อาจจะมีแค่ตัวเดียวตอนนี้นะตอนนี้ครับผมนะ ที่อื่นมีหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับนี่นะ มาดูด้านบนนะครับดูด้านบน ด้านบนครับเนี่ยด้านบน นะครับ สภาพก็ดูเก่าโทรมมากแล้วตอนนี้นะครับผมนะ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ